สวัสดีครับผมณัฐชนนท์นะครับวันนี้ครับพามาดูที่ดินที่อำเภอโพธารามครับ สำหรับใครนะครับที่อยากได้ที่ดินในเขตอำเภอโพธารามนะครับผมแนะนำแปลงนี้เพราะว่าดินดำดีมากนะครับจากที่เห็นนะครับเหมาะสำหรับใครที่อยากจะทำการเพาะปลูกนะครับทำการเกษตรปลูกบ้านในสวนหรือว่าอยากจะทำสวนอย่างเดียวนะครับเราขุดบ่อน้ำนะครับผม ก็จะสามารถเก็บกักน้ำเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นไว้สำหรับการรดน้ำต้นไม้ทำการเกษตรเลี้ยงปลานะครับดินแบบนี้นะครับเก็บน้ำอยู่แน่นอนนะครับแล้วดินที่ได้นะครับก็เอาไปถมให้สูงขึ้นเพื่อที่จะปลูกสร้างบ้านจริงๆแล้วที่ดินแปลงนี้นะครับจะแทบจะเสมอกับถนนลาดยางด้านหน้าเลยอยากจะบอกว่าตลอดแนวทั้งแปลงนะครับด้านหน้านะครับผมติดกับถนนลาดยางครับผมวันนี้มาเสนอขายนะครับแปลงละ2ไร่มีทั้งหมด3แปลงครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย6ไร่จะซื้อแบ่งก็ได้หรือว่าจะซื้อเหมาก็ได้สำหรับใครนะครับที่ซื้อเหมานะครับจะได้ในราคาพิเศษครับผมเพราะจะตกเฉลี่ยไร่ละ 425,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดครับไร่ละ 425,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าซื้อเหมา 6 ไร่นะครับมีทั้งไฟฟ้าน้ำประปาล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยติดถนนดำดินดำดีอยู่ในเขตชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับใกล้กับบ้านกำนันนะครับผมที่แปลงนี้ครับอยู่ใกล้กับโรงเรียนใกล้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้กับอบต.ใกล้กับวัดหนองกวางนะครับผม ที่แปลงนี้เข้าออกได้หลากหลายเส้นทางมากนะครับไม่ว่าจะเป็น 4036 4030 นะครับของเราใกล้กับถนนทางหลวงชนบทนะครับเข้ามาจากถนนเส้นหลักเนี่ยแค่ 800 เมตรเท่านั้นว้าวถือว่าดีงามมากนะครับกับที่ดินแปลงนี้สำหรับใครที่อยากได้ความเป็นธรรมชาติมีวิวภูเขาดินดำดีแต่อยู่ในเขตชุมชนแล้วก็ใกล้กับแหล่งความเจริญนะครับก็แนะนำว่าแปลงนี้แหละครับผมขึ้นอยู่กับตำบลหนองกวางครับผมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับผมแปลงเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านจะมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับเดินทางสัก2ชั่วโมงได้เพราะว่าเพียงแค่112กิโลเมตรใช้เส้นทางไหนใช่ไหมครับใช้เส้นทางมาทางด้านโพธารามก็ได้นะครับผมหรือว่าจะมาทางราชบุรีก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ามาจากโพธารามนะครับให้วิ่งเส้นข้ามแม่น้ำแม่กลองมาเลยนะครับแล้วก็วิ่งเส้นเขาช่องพรานนะครับจนมาถึงตรง สี่แยกไฟแดงนะครับวัดถ้ำน้ำนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะครับผมวิ่งตรงมาเรื่อยๆก็จะผ่านกับโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับจากโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับวิ่งมาประมาณราวๆ11 กิโลนะครับมองขวามือเอาไว้นะครับจะเห็นโรงเรียน วัดหนองกวางนะครับผมเลี้ยวขวาเข้ามาเลยแล้ว800 เมตรมาถึงที่ดินแปลงนี้แน่นอนนะครับผมถ้าเกิดว่าคนที่แบ่งซื้อ2ไร่นะครับจะมีแปลงผมเรียกตามนี้นะครับตามรูปผังนะครับแปลงที่4จะมีด้านหน้านะครับกว้างนะครับติดกับถนนลาดยางนะครับอยู่ที่ 25.7 เมตรนะครับทางด้านนั้นจะเป็นด้านทิศตะวันตกนะครับแล้วก็ลึกเข้ามานะครับอยู่ราวประมาณ120 เมตรส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่27 เมตรจะเป็นลักษณะด้านหลังเนี่ยจะมุมป้านนิดนึงนะครับทำให้เป็นลักษณะคล้ายๆถุงเงินถุงทองนะครับเก็บเงินได้เพราะว่ามีด้านหลังที่กว้างกว่านะครับส่วนแปลงที่5และแปลงที่6นะครับก็จะมีหน้ากว้างขนาดเท่ากับแปลงที่4เหมือนกันเลยนะครับก็คือ 25.7 เมตรนะครับผมความลึก120เท่ากันด้านหลังกว้างก็อยู่ที่27 เมตรเหมือนกันนะครับสิ่งที่ได้เหมือนกันเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล้อมรั้วไฟฟ้าน้ำประปาฟรีค่าโอนนะครับมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างๆแปลงละ2ไร่โดยที่2ไร่นะครับราคาจะอยู่ที่ 900,000 บาทใครอยากได้ลองเข้ามาพูดคุยต่อรองราคากันดูแต่ถ้าเกิดว่าซื้อเหมายกแปลงทั้งหมด6ไร่เลยนะครับเอาไปเลยครับไร่ละ 425,000 บาทเท่านั้นนะครับผมด้วยความที่ว่าทำเลครับมีทั้งเพื่อนบ้านแล้วก็แถวเนี้ยครับเขาก็จะปลูกพืชแบบผสมผสานอยู่ในแปลงของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมะม่วงไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวพวกขนุนมะกรูดนะครับมะนาวนะครับต้นไผ่หรือแม้กระทั่งพวกไม้ดอกไม้ประดับหรือไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาสามารถทำได้หลากหลายเลยนะครับอย่างกล้วยเนี่ยก็เจริญงอกงามได้ดีมากๆนะครับผมก็แนะนำเลยครับใครซื้อนะครับสามารถที่จะมาขุดแล้วก็ยกร่องสวนอะไรอย่างเงี้ยดีหมดเลยนะครับเพราะดินมันดีจริงๆนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจจริงๆนะครับอยากจะให้โทรติดต่อหาผมนะครับเพื่อที่จะนัดเข้ามาดูกันนะครับมาดูแนวขอบเขตมาดูสภาพแวดล้อมแถวนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับท่านสามารถโทรได้ที่092 263 5563 ครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับหรือว่าเป็นรีวิวใหม่ๆนะครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามได้เลยนะครับได้ทั้งเพจ Facebook และก็ช่อง YouTube Channel นะครับบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยนะครับผมวันนี้ผมณัฐชนนท์นะครับแล้วก็ทีมงานต้องจากลากันแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย